You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง PorPle Review วันนี้เปิ้ลจะพาทุกคนมาดูเจ้าคันนี้เลยค่ะ Ford Ranger XL Plus ของเรานั่นเองนะคะ เป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นของเรานั่นเอง ตัวนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ ที่เจ๋งๆเปิ้ลแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ ไปค่ะเราไปดูชุดแต่งรอบคันกันเลย ตัวนี้นะคะเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่ 2.2 เนาะ 160 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตร จับคู่มากับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเปิ้ลได้ทำการแต่งแบบออฟโรดให้กับลูกค้าเลยเรียกว่า ยักษ์ใหญ่กันเลยทีเดียว ยกขึ้นถึง 2 นิ้วเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าคันนี้มันจะเจ๋งตรงไหนบ้าง เริ่มจากทางด้านบนเลย ตัวสกู๊ปนะคะ ตัวนี้เปิ้ลได้ติดตั้งเพิ่มเนาะเพิ่มความใหญ่ให้กับฝากระโปรงมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นสกู๊ปฟิกนะคะ เป็นรูปน้องม้าตรงนี้เอง ตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เนาะว่าอยากจะเป็นน้องม้าน้องแรดหรือน้องกระทิงนะคะ ตัวนี้นะคะเปิ้ลได้ทำสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีดำเงาของตัวรถเนาะถัดลงมานะคะ เป็นกระจังหน้าแบบ Raptor เนาะเป็นกระจังหน้า โลโก้ Ford ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ฟอนต์ตัวเนี้ยเป็นสีอะไรเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED ทั้ง 3 ขีดเลย ถัดลงมาตัวนี้เลยค่ะที่เห็นใหญ่ๆตรงนี้นะคะ เป็นกันชนหน้าของ Hamer นะคะ มาพร้อมห่วงแดงลากจูง ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ เวลาใช้รถในความเร็วเนาะว่าเสียงมันจะเข้าห้องโดยสารเนาะค่ะว่าตัวนี้เป็นเหล็กเราได้ หล่อซิลิโคนตรงนี้มานะคะ เพื่อป้องกันเสียง ใช้ความเร็วได้ปกติเลยค่ะ เสียงไม่ดังแน่นอน ไม่รบกวนห้องโดยสารแน่นอน ตัวกันชนหน้าของ Hamer นะคะ เขามาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะคะ 1 ดวง แล้วตัวนี้เปิ้ลก็ได้ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มให้อีก 1 ดวงนะคะ เพราะว่ารุ่น XL Plus ของเรายังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานเนาะเปิ้ลได้ทำการติดตั้งพิเศษให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เรามาดูด้านไฟหน้ากัน ตัวไฟหน้าตัวนี้เปิ้ลก็ได้เปลี่ยนให้ทั้งเซตเลยนะคะ เป็นไฟหน้ามัสแตงเต็มระบบเนาะไม่ว่าจะเป็นคลิปฉลามทั้ง 3 ขีดนะคะ Daytime Running Light แล้วก็ลูกแก้ววงแหวนตรงนี้ด้วยเรียกว่าสวยหรูดูแพงดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูในส่วนของทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวทางด้านข้างตัวนี้นะคะ เปิ้ลก็ได้ เพิ่มความใหญ่ออกมาทางด้านข้างด้วยคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ประดับด้วยหมุดตัวนี้มันไม่ได้เจาะรถลูกค้าแต่ประการใดนะคะ ติดตั้งโดยช่างผู้ชำนาญการเนาะยิงซิลิโคนกันน้ำเรียบร้อยค่ะ เรามาดูในส่วนล้อกับยางกันบ้าง ตัวล้อกับยางตัวนี้นะคะ เปิ้ลได้ทำการเปลี่ยนให้แบบออฟโรดเลยเป็นยาง mud terrain นะคะก็คือสังเกตที่ว่าดอกยางนะคะ เขาจะค่อนข้างลึกเนาะเหมาะกับการตะกุยหินตะกุยทรายนะคะ ตัวซีรีส์ยางตัวนี้นะคะมาที่ 33 คูณ 12.5 R 20 นั่นเอง แล้วล้อแม็กนะคะ พิเศษตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ลายไหนเนาะแจ้งปอเปิลมาค่ะปอเปิลจัดให้สำหรับตัวนี้นะคะเป็นออฟเซ็ตลบที่ 19 นั่นเอง กำลังหล่อเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของช่วงล่างกัน ตัวนี้นะคะเปิ้ลได้ทำการยกข้างหน้า 3 นิ้วนะคะ ข้างหลัง 2 นิ้วเนาะแล้วก็เปลี่ยนปีกนก Profender ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาดูในส่วนของทางด้านข้างไม่ว่าจะเป็นตัวครอบแก้มนะคะ กระจกมองข้างหรือว่าที่ เปิดประตูนะคะ ตัว XL Plus ของเรานะคะ เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะคะ ตัวนี้เปิ้ลก็ได้เพิ่มเป็นเบ้ากันรองกันรอยให้กับลูกค้าด้วย ไม่ว่าคุณสุภาพสตรีนะคะ จะสวมแหวนหรือว่าจะเล็บยาวเนาะเปิดตัวนี้รับรองไม่โดนสีรถแน่นอนค่ะ มาดูในส่วนของทางด้านบันไดข้างกันบ้าง ตัวทางด้านบันไดข้างตัวนี้เปิ้ลก็ได้เปลี่ยนเป็นชุดของ Hamer ให้เช่นกันนะคะ เป็นบันไดเหล็ก Hamer เนาะติดตั้งยึดกับแชสซี ของตัวรถนะคะรองรับน้ำหนักได้ มากถึง 100 กิโลเลยเช่นกันนะคะ แน่นอนค่ะรถยนต์ฟอร์ดของเราแชสซีชิ้นเดียวตลอดทั้งคันเลยนะคะ โช้คไขว้แหนบซ้อน ลูกค้ามั่นใจในเรื่องการบรรทุกได้เลยค่ะ บรรทุกได้จุกๆถึง 1.3 ตันกันเลยทีเดียว แล้วกระบะรถของเรายังลึกมากที่สุดเลยนะคะลึกถึง 511 มิลลิเมตรกันเลยทีเดียว มาดูในส่วนของทางด้านหลังกันบ้าง ตัวครอบถังน้ำมันจัดมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มันได้ติดตั้งตัว roll bar เหล็กแขนยาวให้ด้วยนะคะ เป็น roll bar ของ Hamer ด้วยเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เลย มาดูในส่วนของทางด้านไฟท้าย ตัวทางด้านไฟท้ายตัวนี้มันก็ได้เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นไฟท้ายรูปตัว C เนาะ รมควันสีดำนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ในส่วนของท้ายกระบะนะคะ เปิ้ลก็ได้ติดตั้งเป็นกาบท้ายกันกระแทกด้วยเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวฟอนต์ FORD ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าอยากได้สีอะไร พิเศษไปมากกว่านั้นนะคะ ตัวนี้เปิ้ลได้ติดตั้งกล้องนะคะ เป็นกล้องมองหลังตัวนี้เนาะทำมุม 45 องศากับตัวรถนะคะ เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลัง กล้องตัวนี้ก็จะโชว์ภาพไปที่หน้าจอด้านในของห้องโดยสารนะคะ มาดูเจ้ายักษ์ใหญ่ตัวนี้เลยค่ะ กันชนท้ายเหล็ก Hamer ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ของเราเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟ ส่องสว่างป้ายทะเบียนแล้วก็ตัวที่เหยียบขึ้นนะคะ มีกันลื่นให้เราด้วยเนาะเป็น Hamer นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกให้เราด้วยนะคะ ห่วงโอเมก้าก็ใช้งานได้จริงนะคะ เป็น ห่วงแดงลากจูงเนาะเรามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้เปิ้ลทำอะไรกับ ภายในกันบ้าง รุ่น XL Plus ของเรานะคะเบาะ ยังเป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าแบบพิเศษมาจากโรงงานเนาะตัวนี้เปิ้ลก็ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ทำการเปลี่ยนอะไรนะคะ แต่ที่เปลี่ยนนะคะ ขออนุญาตซูมมาใกล้ๆ แต่ที่ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ เป็นหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะคะ พร้อมกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ อย่างที่เปิ้ลแจ้งไปเนาะ แน่นอนค่ะ พวงมาลัยรถฟอร์ดของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบผ่อนแรงนะคะ จะมีน้ำหนักเบามากนะคะ ในขณะที่เราขับขี่ในเมืองหรือว่าขับขี่ในความเร็วต่ำนะคะ แล้วก็จะหนักหน่วงตามความเร็วของรถด้วยเช่นกันค่ะ แน่นอนค่ะลูกค้า ขับขี่ในเมืองสะดวกสบายแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดแต่ง Hamer รอบคันยกสูงตัวนี้นะคะ ถ้าเผื่อลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวเปิ้ลทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ ก่อนจะจบคลิปกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของเปิ้ลนะคะ วันนี้ขออนุญาตจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
You say that I'm psychotic, but then you like it like that.